Bye bye ไปอีกแล้ว คราวนี้ไปบาหลีค่ะ ไปงานแต่งงาน จะบอกว่านี่ทริปพิเศษมากเราจะไปอาหารเช้าที่ cable car ไปที่ cable car แบบนี้ ในส่วนของงานกลางคืนนั้นสวยจังเลย คุณไหมเหมือนงานแต่งงานเราเลย
Can't take my eyes off you. Can't take my eyes off you.
เชียร์ให้พี่ม่วงค่ะ รักคุณเท่าฟ้า Smooth as Silk นะคะกรุงเทพบาหลีอีก2 ชั่วโมงเจอกันค่ะ เมนู จะนอนหรือจะกินดี สามีก็เหมือนเดิมทำงานขยันมาก ภรรยาก็แบบจะกินดีจะดูหนังดีจะยังไง <laughs> ตัดสินใจไม่ได้ เถียงแทบตายสรุปกินจานแรกสลัดมะเขือยาว ถึงแล้วบาหลีนะคะ Direct flight กรุงเทพบาหลีด้วยการบินไทยไทยแอร์เวย์ ออกมาจาก immigration แล้วนะคะ เข้ามาในประเทศเขาแล้ว ไม่มาบาหลี 20 ปีอะเปลี่ยนไปเยอะมาก เก่งจำได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่มาโทษนะ ลงสนามบินมาไม่ใช่แบบนี้เลย นี่คือสวยมาก สนามบินสิ immigration แล้วเก๋ก็ผ่านนี่มา duty free ดูสิเป็นบาหลีมากๆ มีปราสาทมีเมืองเก่าแบบที่นี่วัดเยอะมาก นี่คือ airport เขานะคะ Arrival คนก็จะมาถือป้ายรออยู่ ญาติพี่น้อง <laughs> โรงแรมเราเป็นความชีแล้วลืมเล่าให้ฟังว่าทริปนี้มากับครอบครัวนะคะ เราจะมางานแต่งงาน Family Friends ของเราคุณพ่อคุณแม่พี่แพรหลานๆแล้วก็พร้อมก็มาด้วยกัน ลงจากรถปั๊บถึงบ้านเลย นี่คือวิลล่าของเรานะคะ 4 วัน 3 คืนอยู่ที่นี่ มี butler ส่วนตัว เราอยู่โซนที่ชื่ออูกาซัน กลิ่นทะเล กลิ่นทะเลลอยมาบนนี้เลยอะกลิ่นเค็มๆไหนคะ
Welcome to Bali.
<laughs> สวยมาก ดูทะเลสิ ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูถนนตอนเข้าโรงแรมเข้ามาแบบแบบถนนมันเล็กมากเล็กๆน้อยๆแบบทางไม่น่าเชื่อเข้ามาจะมีโรงแรมสวยขนาดนี้ ถึงแล้ว อันนี้เป็น master bedroom นะคะ นี่ดูวิวระเบียง มีห้องคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างนี้ ให้ดูฟรี สวยงาม งานแต่งงานจากตรงนี้ เราอยู่ใกล้งานแต่งงานนี้เดียวเลยตรงนี้งานวันนี้ และนี่นะคะที่จัดงานแต่งงาน โทษนะคะ บ้านเราคือตรงนี้ <laughs> ที่จัดงานตรงนี้เลย พร้อมค่ะ ไป sightseeing บาหลีกัน เปลี่ยนชุดแล้ว ดินเนอร์ของเราวันนี้สวยเชียว ข้างนอกจะมืดๆนั่นคือทะเลนะคะ Beach ครับของเขา อาหารแบบ small plate จานเล็กๆนะคะซูกินี่เทมปุระ โอ้ chicken rice salad
กินแบบผู้ดีนะเนี่ย กินแบบจิ๊บๆอ่ะ
กินแบบไม่อิ่มอะค่ะ <laughs> เป็นเมดิเตอร์เรเนียนเมนูทุกอันเลย เป็น rocket salad ที่เหมือนไอ้นี่มากเลยอะ <laughs> ทำพิธี มีดอกสีเหลืองๆด้วยสวยจัง Banana Parfait เวอร์ชันแบบนี้ไอศครีมกล้วยอะค่ะ เป็นที่นั่งดื่มนะ เดี๋ยวมาถ่ายร้านตรงนี้กันร้านสวยเลยอะ เปิดมาได้4 เดือนเองนะคะเทจาเมื่อกี้พนักงานก็เดินมาถามเลยว่าเรารู้จักได้ยังไง บอกว่า search จาก Google Map เอาเลย เราก็จองมา ก็ที่นี่มีบรรยากาศ sunset dinner ด้วย สวยเลยอะใครมาบาหลี ปักหมุดให้เทจานะคะ Morning from บาหลีเทนะคะโจวันนี้ทริปพิเศษมากก็จะเป็นอาหารเช้าที่ cable car เดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวข้างล่างตรงนั้น ไปด้วย cable car แบบนี้
For breakfast only in house.
นี่นะคะ Sunday Beach ครับ อยู่ในโรงแรมของเรา เราก็มาทานอาหารเช้าคุณพ่อคุณแม่พี่สาวหลานยังไม่ตื่น ลงมาถึงแล้วเจ๋งมากดูป้ายดิคะ อาหารเช้าจุกๆแบบ healthy กินข้าวเสร็จแล้ว จะเดินกลับขึ้นมา cable car โอ้ยหอ ขาขึ้นโหดมากขาขึ้นค่ะ ต้องเดินมา step หนึ่งก่อนเดินประมาณก็100 เมตรเหมือนกันนะ อากาศดีมาก เพิ่งขึ้นมาจากว่ายน้ำเลย แล้วก็ได้กินอาหารเขาแล้วมีโกเลง เหมือนเส้นมาม่าผัดดูดีมาก เริ่มแล้วงานแต่งงาน ทีมสวนสวน บ้านเราสวยทุกคน นี่สวยทุกคน สวยทุกคน Wedding Ceremony เขาห้ามถ่ายรูปนะเขาแลกแบบ exchange vow ไปแล้ว นี่เป็น cocktail party นะคะก่อนดินเนอร์ น่ารักมากอ่ะ บ้านชิลมาก เขาปักหมุดไล่กานี่ไม่ใช่ไล่นกเขาไล่ลิงเขาที่นี่ลิงเยอะมาก
Less than 1 minute. I never thought love with you. 1, 2, 3,
งานฝรั่งก็จะน่ารักน่ารักง่ายๆอย่างนี้นะ งานน่ารักมากมี table แบบนี้นะคะ แล้วก็มีรายชื่อ สวยมาก อยากแต่งใหม่อีกรอบ <laughs> Hey นี่นะคะลูกสาวของพี่สาวเจ้าสาวสองคนนี่ ในส่วนของงานกลางคืนนั้นสวยจังเลย คุณไหมเหมือนงานแต่งงานเราเลยจำได้ไหมคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขามางานแต่งงานกันด้วยนะที่เชียงใหม่เราก็ชอบงานแต่งงานเรามาก คนเรวิ่งต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วน่ารักมากนักร้องคนเดิมยามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะดินเนอร์เริ่มแล้ว
Thank you, baby. I wanna stop. Thank you, baby. Yes, I do. How sweet it is to be loved by you. Feels so
I can't take my eyes off you. I can't take my eyes off you.
ขอส่งเข้านอนคืนนี้นะคะ ด้วย after party แบบนี้ เท่มากอ้าวเห็นที่แพรพอดี สวยมากเลย Potato Head อ่ะ เหมือนมาอีกโลกเลยอ่ะ ว้าว ทะเลใกล้มากเลยอ่ะ สวยจังเลย สวยมากเลย เป็น beach club ที่ดูสดชื่นมาก ก็มีร้านอาหารเยอะมากหลายที่นะคะ มาค่ะ โรงแรมที่2ทริปนี้นะคะ ชื่อ Kappa Essence นะคะ มาบาหลีทั้งทีก็ต้องไปทุกจุดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่จุดของอูบุดนั่นเอง เดี๋ยวจะพามาดู อันนี้เป็นโรงแรมที่2ของเรานะคะ 1 คืนเท่านั้นก่อนกลับประเทศไทย ไปดูกัน เรามาจากทะเลใช่ไหมคะ อันนี้เรามาดูฝั่งภูเขาบ้าง ร้านเก๋ ที่นี่เขาก็จะว่าพาไปดูทุ่งนา นี่บริเวณล็อบบี้โรงแรมนะ เขาบอก floating library ก็อะไร อ๋อ อยู่บนน้ำแบบนี้ floating boutique ก็คืออยู่บนน้ำแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูห้องเราทีหลังห้องเราอยู่ฝั่งนู้น แกไปดูทุ่งนาสวยๆเขาก่อน นั่งรถมา2 ชั่วโมงครึ่งมาถึงอูบุดนะคะ นี่บริเวณโรงแรม ที่นี่เช่นแบบว่าเป็นรูปปั้นนะคะ เป็นเทพเจ้า เป็นอะไรแบบนี้ มีทุกมุมเลย เห็นโรงแรมเราใหญ่มาก แถมใหม่มากด้วยเพิ่งเปิดมา2 ปี เข้ามาใหญ่มากอย่างนี้เลยอ่ะ ตรงนี้โซนไปสปานะ นี่ก็พาเราชมโรงแรมอยู่ เดินทะลุนี่เราอยู่บนภูเขานะคะ ดูโรงแรมก็จะเป็นแบบ มี wine room อุ้ยมีบังเกอร์น่ารักจัง อันนั้นสวยอะพี่แพร main swimming pool สระว่ายน้ำ ว้าว สวยมากเลยอ่ะ ชื่อ Kappa Essence นะคะ เดี๋ยว mark จุดไปให้ นี่วิลล่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็หลานๆ ดอกไม้นี้สวยชอบ ต้นไม้เต้นระบำ โอ้พี่แพร พี่แพรว่ายน้ำกับทุ่งนาเลยสวยเชีย มีท่าด้วยเหรอ
เดี๋ยวบ้านเก๋อยู่นู่นนะครับ
ขอบคุณมากเลยพี่ครับ
เก๋นอนนู่นนะ
ได้ครับ นี่คือวิลล่าโรงแรมเราหมดเลยนะทั้งหมด โอ้ยถึงคิวห้องเราแล้วเมื่อกี้ห้องป๊ากับแม่ ห้องของเก๋ one bedroom ใช้ได้ไม่ขี้เหร่เลย สวยเลยแหละ เฮ้ยสระว่ายน้ำเล็กๆของเก๋
This is how
ตื่นมาเปิดลงสระได้เลย มีห้องน้ำ ไม้แกะสลักด้วย ห้องอุ้ยห้องน้ำใหญ่นะใช้ได้นะ ว้าว สวยทุกห้องเลยอ่ะนึกว่าจะเล็ก ไม่เล็กเลย ดูห้องเสร็จแล้วก็แบบว่ายังมีเวลาก่อนไปดินเนอร์กินเลยอยากพาคุณผู้ชมมาดูสระว่ายน้ำหน่อย Jungle River Pool ไปดูกัน เดี๋ยวจะเป็นตอกเล็กตอกน้อยวิลล่าเล็กวิลล่าน้อยนะ ที่นี่เขานับถือเทพเจ้าเยอะมาก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก จะเป็นโซนที่แบบห้องเห็นสระว่ายน้ำแบบเขาจะดานุ Jungle River Pool ไปดูกัน อ๋อ เป็นแบบนี้เลย มีโซนนึงเป็นวิลล่าค่ะป่ะดานุ Jungle River Pool อยากมานอนมีเสียงน้ำก็เป็นวิลล่าแบบนี้นะ ก็สวยดีนะ ถึงจะเป็น man-made เนี่ยมีห้องนอนคนด้วย เขาก็จะใกล้แบบว่าสระว่ายน้ำมีเสียงสระว่ายน้ำ สวัสดีค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีห้อง โอ้ที่นี่ห้องเยอะมาก ลืมถามว่ามีกี่ห้องเนอะ ของเราห้องที่139ห้องคุณพ่อ300สิมีทางขึ้นทางลงห้องเยอะมาก Good morning ค่ะ วันสุดท้ายที่บาหลีแล้วนะ ตอนนี้ยังอยู่ที่อูบุดอยู่ เดี๋ยวตื่นมาทาน breakfast นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปจากที่นี่ เนื่องจากสถานการณ์ที่นี่รถติดมากนะคะ คาดการณ์ไม่ได้เราต้องออกจากโรงแรมเร็ว flight เราจริงๆนี่4โมงครึ่งแต่เรากะจะออกตั้ง11โมงครึ่งเผื่อเราไปชมเมือง แวะระหว่างทางนี่หนอมีอะไรบ้าง เพราะว่าจากที่นี่จริงๆแล้วเนี่ยเมืองมันไม่ได้ไกลจากกันมากนะ แต่ว่าถนนมันเล็กมาก การคมนาคมขนส่ง <coughs> การคมนาคมขนส่ง ใช้ศัพท์ใหญ่มาก ก็เลยรถติดต้องเผื่อเวลาทุกอย่างเยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์จากโรงแรมประมาณ11โมงครึ่งค่ะ Hello stranger หลอกทุกวันอยู่คนเดียว ดูสิ แต่งตัวมาทะเล รสชาติทุกอย่างจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะ ผัดผักก็จะมีมะเขือเทศ มะขาม ตอนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศกับกะทิทุกอย่างจะติดออกเปรี้ยวๆ ส่วนผักดองเนี่ยเขาบอกว่า salty แบบ vegetable ใช่ไหม ไม่เค็มเลยผักดองไทยเค็มกว่าเยอะมาก ก่อนจะกลับบาหลีเรามาถึงนี่แล้วเราต้องสวิงสักครั้งค่ะ นี่ถัดจากสระว่ายน้ำเองนะเนี่ย เมื่อคืนมาเป็นสีเขียวนี่เป็นสีฟ้า เนื่องจากกลัวความสูงนะคะสวิงของเก๋ก็เลยเท่านี้นะคะบาหลีสวิง
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย จริงๆแล้วเขากว่านี้สูงกว่านี้ แต่ว่าเก๋ต้องแต่งตัวที่แบบ proper กว่านี้คือชุดเก๋เนี่ยเดรสเนี่ยใส่ไม่ได้มันอันตราย staff ก็เลยบอกว่าไม่ให้ Thank you so much. ดูสิลูกอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มาก ดูมือเก๋ เหมือนแตงโมแต่ไม่น่าใช่ เมื่อวานเก๋มาถ่ายคนเดียวนะวันนี้พาคุณพร้อมมาโดด เหมือน baby ต้องโดดทุกสระ พร้อมยัง ระวังโดดบางทีมันไม่ลึกนะ ระวังนะ โอเคเนอะ นับเองด้วย ได้เวลาเช็คเอาท์แล้วค่ะ เราจะไปสนามบินแล้วนะ ตอนนี้ 11โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันที่สนามบินนะ ขอปิดทริปนี้บนเครื่องบินแล้วกันนะ รักคุณเข้าฟ้ากับไทยแอร์เวย์ค่ะ แต่จะบอกว่าเนี่ยรถติดที่สุด เราคุยมาตลอดทางคุณพ่อบอกว่าสงสัยประเทศเขาไม่ได้คิดว่าจะเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวขนาดนี้ถนนก็เลนเล็กๆ ก็คือ2เลนแต่เป็นเลนเล็กมาก รถติดมาก ว่ากรุงเทพรถติดแล้วลงไปได้เลยนะคะ บาหลีรถติดกว่า10เท่า ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราแล้ว กลับบ้านเราแล้วนะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ ดูแลชอบใจกดไลค์กดแชร์ subscribe กับ Chollada Channel ด้วยนะคะ bye มาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ